เที่ยวรอบกรุงไปกับกรุงเทพมหานคร
หากใครมาเที่ยวฝั่งพระนครก็ต้องชวนให้นึกถึงวัดสวยๆมากมาย หนึ่งในนั้นคือวัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร เรามารู้จักความเป็นมาที่ยาวนานของวัดนี้กันก่อนค่ะ วัดชนะสงครามตั้งอยู่บนถนนจักรพงษ์ใกล้กับถนนข้าวสารบางลำพู เป็นวัดโบราณที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา มีชื่อเสียงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้เอาชนะศัตรูและอุปสรรคต่างๆมานับตั้งแต่ในอดีต ในอดีต วัดชนะสงครามเป็นเพียงวัดขนาดเล็กที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา จึงมีชื่อเรียกในสมัยนั้นว่า วัดกลางนา ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทรงรวบรวมชายฉกรรจ์ชาวมอญจากพื้นที่ต่างๆ เข้ามาเป็นกองกำลังทหารในการสู้รบกับพม่า และให้ครอบครัวทหารเหล่านั้นพักอาศัยอยู่บริเวณโดยรอบวัดกลางนา และตัววัดได้รับปฏิสังขรณ์ใหม่ พร้อมทั้งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนชื่อวัดกลางนาเป็นวัดตองปุ เช่นเดียวกับวัดตองปุที่กรุงศรีอยุธยา เพื่อเทิดเกียรติทหารชาวมอญในกองทัพสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับพม่าในสงครามเก้าทัพเมื่อพ.ศ. 2328 สงครามที่ท่าดินแดงและสามศพเมื่อพ.ศ. 2329 และสงครามที่นครลำปางป่าซางเมื่อพ.ศ. 2330 และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด รวมถึงถวายวัดนี้ให้เป็นพระอารามหลวง รัชกาลที่ 1 ได้พระราชทานนามวัดให้ใหม่ว่า วัดชนะสงคราม เพื่อไว้ให้เป็นอนุสรณ์แก่กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถที่สามารถทำการรบชนะข้าศึกได้มากถึง 3 ครั้งนั่นเอง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 นั้น ก็มีการสร้างที่บรรจุพระอัฐิเจ้านายฝ่ายพระราชวังบวรสถานมงคล ที่เฉลียงพระอุโบสถด้านหลัง ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พอสร้างจนเสร็จสิ้น ก็ได้มีการทำพิธีอัญเชิญพระอัฐิจากพระราชวังบวรสถานมงคล ไปประดิษฐานในช่วงปีพ.ศ. 2470 ค่ะ หนึ่งไฮไลท์สำคัญของวัดชนะสงคราม นั่นก็คือพระอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธนรสีตีโลกเชษฐ์พระประธาน และเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นบุด้วยดีบุกลงลักปิดทอง ปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 2.50 เมตร สูง 3.50 เมตร โดยรอบๆพระประธานยังมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยอีก 15 องค์ โดยสันนิษฐานกันว่า สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถจะทรงนำแบบอย่างมาจากวัดชุมพลนิกายรามที่บางปะอิน ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้า 16 พระองค์ ตามคติโบราณนับถือกันว่าทรงพระพุทธคุณในการประสิทธิ์ประสาทชัยชนะเหนือศัตรู ในอดีตนั้น องค์พระประธานมีขนาดเล็กกว่านี้ โดยมีเรื่องเล่ากันว่า เมื่อสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเดินทางกลับจากการทำสงครามเก้าทัพ ก็ได้มาหยุดพักที่วัดนี้ และทรงถอดฉลองพระองค์ลงยัน เสื้อยัน เพื่อคลุมองค์พระประธาน ถวายเป็นพุทธบูชา หลังจากนั้นช่างก็ได้โบกปูนทับจนมีขนาดใหญ่ขึ้น ดังที่เห็นในปัจจุบัน นอกจากนี้ภายในวัดชนะสงครามยังมีจุดท่องเที่ยวอีกมากมาย เช่นพระบรมธาตุเจดีย์สร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบสมัยรัตนโกสินทร์แบ่งออกเป็น 3 ชั้น ชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ หรือจะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของพระอุโบสถ ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะมีการสร้างพระพุทธรูป เมื่อภายหลังจากที่มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้น รอยพระพุทธบาทได้กลายเป็นสัญลักษณ์ เพื่อแสดงถึงความเป็นดินแดนสิริมงคล ซึ่งก็คือดินแดนที่พระพุทธองค์ได้เสด็จดำเนินไปถึงนั่นเองค่ะ